สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Isan in Sweden Chanel นะคะ วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศหนาวจับใจเลยค่ะ อุณหภูมิวันนี้นะคะอยู่ที่-2 องศานะคะ ก็มาพร้อมกันเช่นเคยค่ะ กับน้องนกกางเขนนะคะ <coughs> วันนี้เหมียวได้เอาเปลือกสับปะรดนะคะ เอาไปทิ้งไว้ในกระบะปลูกผักนะคะ เขาก็จะรู้ว่าตรงนี้มีอาหารเนาะ น้องนกกางเขนก็จะมากินนะคะ ถือว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนาะ ระหว่างคนกับนกนะคะ เอาไปไหนแล้ว วันนี้หิมะตกนะคะ ตกเยอะมากทีเนี้ย เวลาที่หิมะตกเยอะๆนะคะ นกป่าเขาจะ มีอุปสรรคต่อการหาอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าบ้านมันเนี่ยมันจะเอาเศษผักเวลาทำกับข้าวหรือว่าเปลือกผลไม้ที่เราปอกเสร็จนะคะ เอามาไว้หน้าบ้านเนาะ เอาไว้ให้ น้องนกนะคะ เขากินนะคะ น่ารักมากเลย ท่านผู้ชมก็จะเห็นหิมะโปรยปลายลงเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็หนาวจับใจเลยล่ะค่ะ เป็นหิมะแรกนะคะของปี 2026 นะคะ ก็ยังมีโปรยปลายนะคะ ลงมาเรื่อยๆทั้งวันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ ผู้คนจะนิยมออกไปเดินกำลังกายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวร่างกายฤดูหนาวนี้สำคัญมากๆเนาะ แล้วหิมะขาวๆแบบนี้นะคะทำให้เกิดแสงสว่างนะคะ จะไม่มืดมากนะคะ เนื่องจากว่าสีขาวของหิมะเนี่ยทำให้ ภูมิทัศน์นะคะ ดูสว่างขึ้นไม่น่ากลัวนะคะ พอเวลา ไฟตามถนนนะคะ เปิดก็จะยิ่งสว่างมากขึ้นเนาะ การขับรถจะออกไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ทัศนวิสัยก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่า ความเสี่ยงก็คือ พื้นถนนจะลื่นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเส้นทาง มี ความเร็วที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สามารถขับได้แค่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อ้าว มีน้องแมวมาอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นแมวเพื่อนบ้านนะคะ ก็ เมื่อวานนี้คือปีนขึ้นหลังคาเล่นนะคะ เมียก็กลัวมากว่าเขาจะลงไม่ได้ แต่ที่ไหนได้ลงมาได้นะคะ วันนี้ก็ ออกมาตามจับนกค่ะ <laughs> โน่นวิ่งไปแล้ว อ้าว นกกางเขนหายไปไหนเนาะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ กับบรรยากาศหิมะตกแบบนี้เนาะ